หมู่หนึ่งครับสามคนครับเชิญเลยครับหมู่หนึ่งสามคนมาหมู่หนึ่งมาหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งสามคน หยิบถุงยังชีพให้นายอ่าเดี๋ยวให้นายมอบกับคุณนาย อ่าพี่ยาให้นายเลยให้กับคุณนาย คนละคู่ครับนายครับแล้วก็หันหน้ามาทางเวทีครับ เชิญขึ้นบนเวทีได้เลยครับเดินขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย ถอดแมสก็ได้นะครับถอดแมสก็ได้ครับไปหาคุณนายเลยครับคุณนายมอบถุงหนึ่งครับนายมอบถุงหนึ่งครับ หันหน้าออกมาครับโอเคหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า อ่าหันหน้าครับ เรียบร้อยครับลงทางนี้เลยครับเชิญหมู่ที่สองครับ อ่าหมู่ที่สองครับเชิญหมู่ที่สองครับ หัวหน้าชิดกันหน่อยเดี๋ยวจะมอบผ้าห่มอ่าเข้ามานั่งใกล้ๆกันเดี๋ยวจะขึ้นให้หมดเลยทีนี้ เดี๋ยวมอบอันนี้เสร็จเดี๋ยวจะมอบผ้าห่ม เชิญเลยครับขึ้นได้ไหมพี่ ประชุมครับบ้างที่ไหน หัวหน้ายิ้มไหมครับหัวหน้าสวยเรายิ้มไหมครับ หมู่สามครับหมู่สามอ่าหมู่สามสองคนแรกหัวหน้าขึ้นไปมอบด้วยมีห้าคนอันนี้บ้านมีห้าคนเออหัวหน้าขยับมาทีนี้ขยับมาขยับไม่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยขยับมา นะครับห้าห้าท่านครับหัวหน้า หัวหน้าไปท้ายสุดคุณนายกับท่านนายอำเภอมาตรงกลางครับอ่า พูดเลยครับผมอ่าครับ โอเคหัวหน้าลุยมอบเลยครับใช่ครับโอเคครับทุกคนดูกล้องครับ อ่าหันป้ายออกหน่อยครับคุณแม่ครับอ่าโอเคครับโอเค ขอบคุณครับเรียบร้อยครับชุดต่อไปสามท่านครับชุดที่ขึ้นมาใหม่ เชิญนั่งแป๊บนึงครับ เชิญครับหมู่ต่อไปครับหมู่สี่ครับหมู่สี่เชิญครับ หมู่ที่สี่เชิญครับ หัวหน้าปศุสัตว์ขึ้นไปบ้างหัวหน้าพิเศษเศษลงมาอ่าครับแล้วต่อไปก็หัวหน้าห้วยคกหัวหน้าห้วยคกเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเที่ยวต่อไปอ่าสลับกันพวกเราสลับกันช่วยกันมอบมาหัวหน้ามาเออมามาหัวหน้ามาหัวหน้านั่งก่อน
ก็
โอเค
เอากี่อย่างเอา
โอ้จะกินน้ำหนักอะ